จ้าจ้า เย้เออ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 เย้เออ สวยไม่โกรธพี่นะคะ ไม่โกรธพี่นะ เพื่อนๆเป็นสักขีพยานในช็อตนี้ด้วยนะคะ อ่า เตรียม โอ้ยเอาเบาๆเบาๆนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ลูกนิ่งไว้ โอ้ย ปล่อยมือเบาๆ โอเค นิ่งไว้ลูกนิ่งไว้ อืม โอ้โหพี่พี่นิวมีลูกแต่เมื่อไหร่อะเนี่ย อ่ะใกล้ๆลูกใกล้ๆเออแสดงว่าคุณครูเอามาแน่ๆเลยน้องคนนี้ <laughs> อ่า ใช่จับ